อืม เฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ อูดแล้วอูดแล้วบาดนี่ สูงสุดนี่เอาจักเม็ดอันนี้สร้าง โอ้สามสิบปลาย อันนี้ยังบ่ได้ถึงน้ำบ่ อ่า ถือว่าเลิกกะลีนี่เนาะ ไม่ยังสะอันนี้ล่ะพื้นตารางนี่ เหล้าบ่ โอ้ คือเอาน้ำรอบคักแท้สิดอก จะหาหยังสัตว์แต่ละมื้อบ่สาวพล
หาเป็นหน่อมงหน่อไม้ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยหาแล้ว เพราะว่า เพราะว่ามีข้าวมีน้ำ
อืมอืมผัวเลยซะ
พวกสิอยู่นาเป็นประจำตลอด แต่ว่ามื้อนี้ วานนี้เพิ่นพามาก็เมือเอามาใหม่
อืม
ทางเพิ่นสิใส่ผักกะจาดเรือนแล้วก็มาเจาะน้ำแหน่ ก็มาคนน้ำคนหยังช่วยเพิ่น
ไปจังมื้อได้สะพากระจะ
หาก็ใส่มื้อนี้
อืม
เพิ่นเอามาวานนี้ว่าสิใส่ พอดีมันค่ำก่อนก็เลยโจะไว้ก่อน
อืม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  ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสนไซดูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบว่าพ่อสนมณิกายังอยู่บ้านสาวเตวเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ทางสะดวกก็สิเข้าไปพุ่นละทางอ่าเพิ่นเจ้าน้ำบาดาลเนาะให้ทางสาวพลเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะแล้วก็ทีมงานสายบุญกำลังกินข้าวกินน้ำตอนนี้เนาะ อ่ะได้มาแล้วก็สิโอสิเริ่มดินน้ำ ทีมงานสายบุญเน่แล้วก็ไปเบิ่งรีวิวทางสร้างเพิ่นเจ้าน้ำบาดาลเนาะ อ่า แล้วก็ดีใจนำอ่านำสาวพลเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆทางเพิ่นก็เนาะอ่าทางบ่าวเสียงเพิ่นต่อเติมอ่าผาเฮือนหรือว่า ทางพุ่นละเนาะอ่า คำสั่งก็ได้ไหมพี่พี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็พุ่นละไป ไทยไปทามไปโอไปลมดิดน้ำเพิ่นจังนิดจังหน่อยก็สิได้กลับบ้านกลับซองพอนี้พี่น้องเอ้ยโดย นะ พี่น้องเอ้ย อืม สนองก็มาก็พ่อพ่อเพื่อนแหละพี่น้องเอ้ย ทางสาวตอกสาวแตว พอสบายเนาะ โอ้ อ่า สบายดีเด้อทางนี้
มาเด้อมาเด้อกินข้าวมา
ส่วนกินข้าวโดยโดย อ่า
เอาเฮ้ยยังกินจอครับก่อน
บ่
ว่าเขากินข้าวลายแล้วบัดนี้
ก็บ่ไปจักเทื่อบ่
ไปเยี่ยมไปเห็นเจ้านั่นกินข้าวกินน้ำว่าไหวได้เนาะ
แท้จริงแล้วเรา
อืม
กินอยู่
บ่แล้วมันมันมาพร้อมกันได้เนาะเออ
หากกะไหวมานี่แหละ
เหม่งความเบาเสียงอยู่นะจ้องหนึ่งมาก็สบายดีเอ้าเออเบิ่งซ่องนี่ก็ยังบ่ไปทางใด
เนาะ
เจ้านี่มา
เออ
นะ
เด้อเออยังบ่แล้วเห็นเนาะอ่ะสาวสาวบุญโดยเออเอาเอาเอากินข้าวกินน้ำตามสบายซะนะ
ใครในแต่ว่า ให้หมู่มาจอบเพิ่นน่ะสิกินน้ำดังมันไม่เห็นบัดเนี่ย เนาะ น่าทางพูดมาว่า
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกบ่อิ่มก็บ่ออกได้เว้าเนาะ เออ
เอากินข้าวก่อนพี่น้องเลย
โดยโดยเอาตามสบายเบิ่งไปเบิ่งช่องช่องทางสร้างมันเจ้าน้ำบาดาลเพิ่นพี่น้องเปิดตุ ก็สิแล้วเนาะ ทางสมุก อืมก็สิแล้วแหละบ่จักดอกอันนี้เนาะ เออแม่นๆ
ไกล
โอ้
บัวจอเลิกตรงประมาณเท่าไหร่
อืม อืม โอ้เออสามคนเนาะเพิ่นก็ได้
เปลี่ยนกันยันกันได้ปะ
อืม ได้จักเม็ดแล้วนี่นะ
ไป
โอ้ได้สิบปลายแล้ว อืม เอาลูกกลัวบาด ว้ายควันน่ะเด้อบาดพอทางนั้นก็เขาลูกกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดกินหยังเนาะอ่า หลายผู้หลายคนเนาะติดตะม่วนพี่น้องเอ้ย นี่ก็พอน้ำเนาะ โซเจ้าน้ำ
สองมือเลย
อืมใส่น้ำแล้วนี่เจาะนี่เนาะ น้ำระเบิดเลย
น้ำนี่คือการที่เรามา คือ
โอ้ยโถฟันกรุบกลัวทางนั้นก็ โอ้เฮ็ดสั่งเด้ทางนั้น เออ เออ เป่าให้มันดุกแน่ควัน อืมเฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ อูดแล้วอูดแล้วบาดนี่ สูงสุดนี่เอาจักแมตรอันนี้สร้าง
ประมาณสามสิบปลาย
โอ้สามสิบปลาย อันนี้ยังบ่ได้ถึงน้ำบ่ ป้า ถือว่าเลิกก็ดีนี่เนาะ ใช่บ้านข่อยนั่นเจ็ดแปดอัน เจ็ดแปดอันแมตรนี่ก็ฮอดน้ำได้ได
อ๋อแต่มันยังบ่หลายคือว่า
หน้าพ้นสิเฮงฮอดไว้ เออนี่สิบปลายแมตรยังบ่ฮอดน้ำอยู่ ยังบ่ฮอด คือว่ามันอยู่สูงน่ะ มันอยู่สูงเด้
มา
มาแต่เช้าพุ่นบ่ อืม จนว่าเที่ยงเลยเนาะ <laughs>
อยู่ด้านใต้
เออ
ใต้แกงกระเบา
แกงกระเบา
นักแวะแกงกระเบาแกงด้านใต้
ฟ้าจะมาแต่พุ่นบ่เออ แกงกระเบา อืมอืม เอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เออกระดุกกรุกกลัวเนาะ ปวดควัน
ย่างรถเที่ยวแล้ว
ว้ายอาจารย์เข้ามากินรอบสอง <laughs>
บ่แม่นหยังรับกันเข้าเด้
เออ ฮะ บ่โอ้ยแต่พ่อเห็นอยู่ตลอดแล้วจ้ะ
ได้รับเข้าเด้อ
<laughs> โอ้ บ่แล้วเกลือดิเออ
มาแม่
เอ้ยเนาะ
มุกมันมุกมันนะ
อ่าเตอเนาะเพื่อนสับผลเพิ่นก็ได้ไม้แล้วอันนี้ แต่พากระเจาะกระจะได้ อืมแล้วอัน นี่มุงหญ้าคาพี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะทางเกย อืม เราก็เริ่มได้ เริ่มได้เข้ามาเรื่อยๆ
ถึงบ่อนเก่า
เอาไปเสนอบาด
ไป น่าสิแม่น เทิงหัวจัก เสากัน
ใจนะ
ฮะ
ลึกแค่นี้
ดีใจ ทางไทยวะ
ซื้อซื้อโอ้มาไก่ได้นี่นะ
พันปลายบ่
แม่น
อ
ใจืจำได้
ม
แข่งขมวน
ปลา
มาไก่ได้นี่นะ
สองอันน่ะสองร้อยกว่ากิโล <laughs>
ทำบ่ได้นอนนอน บ่ได้ชื่อแล้ว
เออ
นอนป่าแล้วจึงได้ซื้อดิ
อันนี้มันเท่าไหร่ก็มันเก็บเก็บภายได้เท่าไหร่
เออ อันนี้นะสามหมื่นแอม
โอ้
ว่าจะเอาตัวแสนแอมอยู่
อืม
ล้านปลาย จำเป็นต้องได้ใช้ได้ตัว
เขาเสียเนมก็มีเนาะ
มี
อืม
มีอะไร หวยเอ็มที่สามน้อยอันหนึ่งรู้แล้ว ขนาดเพิ่นซื้อ
มีเงินก็ได้อยู่
เอาตัว ของข่อยหันตัวใหญ่ๆนั่นจักเอ็มก็มี ห้าพันเอ็ม
อืม
ห้าพันปลาย
หมอยาว จะเรียกหรอบ่ จะออกบ่ไป
ออกไปใช้เฮยบาน
เออ
โหลดคลิปบ่
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาไว้สู้สร้างเพิ่นนี่แหละ
เอ้า
โอ
ว่าซื้อมากินอีกนะ
้เออ
อ่าบ่
คือยังบ่ได้เบิด
เออ
เอาเอาตามสบาย
เราบ่ยังกินข้าวจะทานอะไรไหม
เอาพักก่อน
นั่งโอ้นั่งล้มกัน อันนี้จักหน่อย
อ่าลองมากินหน่อยแล้วพี่น้อง
อ่ะสบายดีอีกรอบเนาะเพิ่นบ่ได้สบายดีกินนี่ <laughs> เออ
เด้อ เผาพาบ้านใหม่บ่อยาก อืมแล้วแล้วบ่นี่นี่ยัง
ยัง
ยังอยู่
ยัง
งบทางไผล่ะเข้ามา
ทางก็เสียง
โอ้ทางไอเสียงเพิ่น อืม
รู้สึกจั่งใดบัดนี้ได้ส่ำนี้เด้ ดีใจ
ดีใจ
<laughs>
น้ำก็ได้
อ่า
สิบ่ได้ไปตักไกลแล้วเนาะ
บ่ได้ตักแล้วใส่จรวดเลยผู้
มาบัดเดียวบ่
ทางน้ำนี่เป็นของทางไอตูนเพิ่นบ่
อืม
โดย ทางบาตูนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าทางฟ้า แสดงว่าโซกมาพร้อมกันพร้อมสองเลยได้เนาะ โซกเขารัวๆเลย เพิ่นก็เป็นคนเมาอยากคอยแน่เนาะ
ข้อยก็เต็กได้บ่ได้มีไมค์ซ้ำ
หรือไปนั่งทางอื่นบ่มันมันมันสะท้อนกับ
ไปนั่งอื่นนั่งทางใด
เสียงรถ เจอน้องน้ำฝนครั้งแรก
อืมใหญ่บ่อนใหญ่ที่
เลย อันนี้ค่ะเป็นเพื่อนน้องน้ำฝนเองบ่
โดย
อยู่กันจักคนนั่นล่ะ
อยู่กันเจ็ดคน
ว้า
เจ็ดคน อ๋อหลายอยู่เด้เนาะ
มีไผเนี่ยคือหลายแท้
มีลูกแล้วก็ผัวแล้วก็อ้ายแล้วก็แม่
อืมพ่อเลยค่ะ
พ่อเสียแล้ว
อืม อ่า
อาแม่นดีบ่ว่าอันทางเจ้าน่ะอันบ่แม่นลูกแท้ๆลาวบ่
บ่แม่น
เออเจ้าเป็นคนบ้านใดซะ
ก็เป็นคนบ้านนี้แหละแต่ว่าแม่เป็นคนบ้านนี้แต่ว่าพ่อแม่ไปเอาผัวอยู่บ้านดงบังไค
อืม
เพิ่นปะกันกับพ่อแล้วเพิ่นเอาข้อยให้แม่ตู้เลี้ยงแต่น้อย
เออ
โอ้เดี๋ยวเจ้าเรามาอยู่ในตู้
โอ้
โดย
เป็นญาติเดียวกันบ่
โดย เพราะว่าผัวของแม่ตู้นี่เป็นน้องของ เป็นเป็นลุงเพิ่นแบบ
อื
แบบ
ม
อืม
ข้อยน่ะเป็นหลานของลุงเพิ่น
อืมๆๆ
จะมีอ้ายน้องนำกันจักคนซะ
เอื้อยน้องอ้าย
โดย
มีอยู่เอื้อยคนหนึ่งแล้วก็น้องสองคน
เพิ่นอยู่ไสคะตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพ
โอ
อยู่จันทน์เฮ็ดงาน
้
อืม
มีแต่เจ้าอยู่บ้าน
โดย
อืมตอนนี้เจ้าก็ได้ลูกได้ผัวกลับมาอยู่เรือนหลังนี้อืม
ฟืนไผมีแล้วเนาะ
อืม
อืม
อันดินที่เจ้าอยู่นี่เป็นดินเจ้าเองบ่หรือว่าดินเพิ่น
บ่เป็นดินของน้องของพ่อ
น้องของพ่ออืมก็
อืม
แบบเป็นพูดทั้งเจ้าเองนี่บ่มีบ่เป็นดินดอนตอนหญ้าบ่มีเลยอืมแต่ว่าเจ้าก็อาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้าก็มีไร่มีนาติ
มีแต่นาทางพ่อแต่ว่านา
อืม
อืม
มูลของพ่ออืม
เฮ็ดนำเพิ่นบ่
โดย
อืม
อืม
ตัวของเจ้าเองอะบ่มีหยังเนาะมีแต่ว่าเรามาอยู่นำเพิ่นอืมอืม
แม่นหยังซะอันนี้ล่ะพื้นตารางนี่เหล้าบ่
เหล้า
โอ้คือเอาน้ำรอบคักแท้ซิดอก
เล่าเข้า ป๊า เพเด้อัน
อืมใช้บ่ได้เลยนะ
อืม
มีแต่เอาขึ้นไว้เทิงเรือนอย่างเดียวเนาะ
เขาเฮ็ดนาได้หลายบ่
ปกติก็สูงสุดก็ได้ซาวสอบเพราะว่า แต่ว่าปีนี้เพิ่นเอาไปแล้วสี่ไร่ก็เหลือเจ็ดก็อาจสิบ่ฮอด
ไผเอา ไผเอาไป
น้องของพ่อเพราะว่าพูดของเพิ่น
โอ
และเพิ่นแบ่งมาให้ทางพ่อยังอยู่เพิ่นมาให้พ่อเฮ็ดพอ
้ อืม
อืม
เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเอง
อ
โอื้แล้วให้เพิ่นทุกปีโอ้ทางเจ้าเฮ็ดแล้วก็แบ่งให้เพิ่นทุกปีทุกปี
ม
บ่หมายความว่าเพิ่นเอาไร่นาน่ะเพิ่นแต่กี้มันมีสิบเอ็ดไร่แต่ว่าทางน้าบ่าวน่ะเพิ่นเอาเอาคืนเป็นที่ของเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดเอง
อืม อืม อาโตยังสิอยู่ในกระท่อมนะ
บ่มีหยังมีแต่แก๊สอันที่ว่าเอาไว้ใส่ถ้วย
อืมจะหาหยังซะแต่ละมื้อบ่สาวพล
หาเป็นหน่อมงหน่อไม้แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยหาแล้วเพราะว่าพอมีข้าวมีน้ำ
อืมอืมผัวเลยซะ
ผัวสิอยู่นาเป็นประจำตลอดแต่ว่ามื้อนี้วานนี้เพิ่นเข้ามากับผัวน้าบ่าว
อืม
ทางเพิ่นสิใส่ผักกาดจาดเรือนแล้วก็มาเจาะน้ำก็มาคนน้ำคนหยังช่วยเพิ่น
ได้จักมื้อได้สะพากะจะ
หาก็ใส่มื้อนี้
อืม
เพิ่นเอามาวานนี้ว่าสิใส่พอดีมันค่ำก่อนก็เลยโจะไว้ก่อน
อืมอืมๆๆก็ถือว่า
อืม
ไปอยู่ในในน่ะ
จ๊ะเอ๋บ่ <chuckles>
คือ ไม่ใหญ่บ่นอนอยู่ในโมเมนต์เนาะ
อ่าทางน้ำเมาเนาะ
โอ้น่ะบ่าว
อืมอืม
ว่ามาบ่อย
ถือว่าใช้ได้ฮอบเบิดเลยบาดนี้
โดย
อืม อือ ๆ ๆ เอาดีใจนำสะพลเอ้ยมีข่าวดีเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆเนาะ
คือเปลี่ยนออกเลยนี่ก็รื้อออกเลย เปลี่ยนเพิ่มเติม
อ่า แต่ทางเกยทางพุ่นเด้เพิ่นก็เฮ็ดให้ใหม่บ่
เพราะว่าเวลาฝน
ยังบ่ ยังบ่รู้
โอ้ยังบ่รู้
หนาวแล้ว
ตอนนี้ได้แต่ผ้ากระจาดรอบเรือน
โดย
อืมอืม
ทางนี้ได้จ้ะ
นี่แหละ
สิ่งของข้าวของก็คือว่ามีหลายแล้วแม่นบ่
โดย
โดย
ทางนี้ยังมีอยู่เนาะเชียงเนาะ
เพราะว่ายังได้อยู่ตัวนี้เนาะ
เออ เออๆคือว่าแล้วค่อยเป็นค่อยไป
คะแนนมันต่อเติมต่อเติม กับปิดตัวนี้เนาะ ปิดตัวนี้เนาะ โดย โอเคอยู่ว่าตัวนี้ยังไม่ไม่ออกบ่ได้
อืม
โอเคอยู่
เด้อเนาะที่ว่ามีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะ ก็ถือว่า โอ้หลายผู้หลายคนเนาะสำนวน
ห้องน้ำห้องในเด้ซะล่ะ เพิ่มเติมแล้วบ่ ยังเอ
ห้องน้ำยังบ่มี
อ ยังบ่มี
อืม
เด้ได้น้ำมาแล้วบ่โดนดอก <laughs> อ่าเป็นกำลังใจให้
อา คันสิว่าแล้วก็สิ่งจำเป็นเนี่ยยังยังหลายอย่างอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ทางเรือนทางซานเพิ่นก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้านี่มีลูกจักคนก่อนล่ะ
มีสามคน
ป๊าสามคนบ่เอาผัวจักปีนี่
สิบสาม
แต่สิบสามปีก็เบิ่งก็ <laughs>
สิบสาม ป๊าตตอนนี้ได้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ตอนนี้ยี่สิบสาม
ลูกกกจักปี
ลูกกกก็ประมาณแปดปี
อืม
แปดปี โอ้ ถือว่าบ่ธรรมดา
ปีสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าเราอยู่นำกันนี่เราเอา
เอาผัวแต่อายุสิบสามปี
เอากันมาแล้วก็ได้ลูกด้วยแน่ๆเนาะเอาลูกเลยบ่
เอาลูก เพราะว่าลูกสองคนน่ะจะเป็นผัวอีกผัวคนหนึ่ง
บ่ สองปี
โอ้
สองปีจึงได้ลูก ถ้าว่าลูกเราแปดปี
เอา มีมีมีสองผัวบ่
โดยผัวคนแรกน้องปะไปแล้วก็มาเอากับผู้นี้เพิ่นได้ประมาณห้าปีปลายได้ได้คนนี้
อ้าว
อ๋อบัดผัวก่อนน่ะน้องได้ลูกนำกันสองคน
เออ เออ
อืม
อันนี้ผัวที่สอง
อืมๆโอ้ผัวที่สองนี่ลูกลูกหลานแม่นบ่
โดย
อืมผู้หญิงจักคนชายจักคน
ผู้หญิงหมดเลย
ว้าเต๊ะ
อ้าผู้หญิงหมดสามนะ
สามสิได้คะดองเนาะ
โอ้
<laughs>
อืม
เลย
อืมๆๆอ้าวคือว่าแหละเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เลย
แต่ผัวก็ขยันขันแข็งอยู่ติเราก็แต่ละมื้อ อืมดุมั่นหากินหาอยู่เนาะ
อืม เลย
อืมๆมื้อนี้เข้ามาช่วยเมียบ่มื้อนี้
โดย เพราะว่าทางบ่าวเพิ่นแจ้งมาว่ามีเจาะน้ำก็เลยมาให้เพิ่นตักน้ำมาใส่อาจารย์เพิ่นนำ
อื ม
เลย
อือๆๆๆ
อืม
ก็ครั้งแรกทางสนวนก็เนาะมาโอบมาโลมนำสาวแตวอ่าสาวผลเพิ่นเว้าสาวแตวเลยเด้อบัดนี้
เว้าผิดแล้ว
<laughs> อ่าสาวผลเพิ่นถือว่าเอื้อยน้องกันกับสาวแตวเนาะ
พี่น้องญาติเดียวกันใกล้กันเนาะอืม
เออ อือๆๆๆไปจั่งใดทางเอื้อยก็กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
ดีมุกดีใจนำหลายๆเด้อ
แม่น ไถมาถามมาโอบมาลมเห็นเพิ่นก็เลยโอ้ลมคุยกับเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าจั่งใดกลับ
มาเยี่ยมมาถามครั้งแรก
ป่าก่อนมื้อหน้ามื้อในค่อยมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดยอ่าสบายดีสบายดี
สบายดีน้องละ
เดินทางปลอดภัย
โดยลาขอบใจ
โดยโดย
อ่ะยิ้มให้เอื้อยแหน่
อันนี้ก็คือหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านที่ว่าสุดเนาะสุดขีดเลยนี่เนาะอ่าอ่าจังไรพี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะวันนี้ก็นั่งโอ้ลมกับทีมงานสายบนก็เลยเห็นทางน้องเพิ่นก็เลยทักทายคุยนิดหน่อยเนาะอ่าทางในคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางสนวนเด้อเนาะโดยอ่าจังในคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกล่าวว่าสบายดี